ครับทั้ง 10 โรงเรียนเลยนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนวันทามาริอาครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี โรงเรียนรัชตะวิทยาคม โรงเรียนเมืองปราณบุรี โรงเรียนหัวหิน โรงเรียนทับสแกวิทยา โรงเรียนกุยบุรีวิทยา โรงเรียน300ยอดวิทยาคม โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย และโรงเรียนรักวิทยาครับ
ตอนนี้แอบมองอยู่นะคะ ทางด้านทิศเหนือของสนามเรานะคะ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะครูเต้เห็น
ครับ
มีดุริยางค์ค่ะตาม
ครับ
และต้องบอกเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ ขบวนนะคะ ได้ยินเสียงดุริยางค์ขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนที่ รบกวนท่านผู้ชมทุกคนนะคะ หลังจากที่ขบวนเคลื่อนเข้ามาในสนามแล้ว ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ต้อนรับกันด้วยนะคะ
ครับขณะนี้นะครับวงโยธวาทิตนะครับของโรงเรียน 300 ยอดวิทยาคมครับ ได้นำทัพนักกีฬาครับ ทั้ง 10 โรงเรียนครับเข้าสู่สนามเพื่อร่วมพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย NUSSPORT U18 ครั้งที่ 3 แล้วครับ
เอาละค่ะและตอนนี้นะคะคทากรพร้อมด้วยวงโยธวาทิตนะคะ ของโรงเรียน 300 ยอดวิทยาคม เคลื่อนเข้าสู่สนามนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ครับซึ่งผู้ที่ทำหน้าที่นะครับคทากรนะครับในการนำวงโยธวาทิตของเราครับ ได้แก่พี่ข้าวฟ่างครับ นางสาวธัญมัยนรินทร์ครับ ฮะตอนนี้ขบวนวงโยธวาทิตนะครับ ได้กำลังเคลื่อนผ่านหน้าประธานในพิธีของเราครับ
วันนี้พี่ข้าวฟ่างของเราสดใสมากค่ะ
ครับซึ่งพี่ข้าวฟ่างครับเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ครับ
ค่ะ
นะ ต่อจากคทากรครับ ก็เป็นวงโยธวาทิตของโรงเรียน 300 ยอดวิทยาคม นะ ตามด้วยทัพนักกีฬาครับ ทัพนักกีฬาโรงเรียนแรกครับ ได้แก่โรงเรียนวันทามาริอา
เสียงปรบมือต้อนรับเลยค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะปรบมือให้เกียรติทั้ง 10 โรงเรียนเลยครับ
ค่ะสำหรับวันทามาริยาค่ะ สีประจำโรงเรียนค่ะ เป็นแดงขาวนะคะ
ฮะซึ่งชุดของนักกีฬาเขาก็เป็นสีแดงขาวเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ต่อด้วยโรงเรียนที่ 2 ครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี
ค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือต้อนรับและเสียงกรี๊ดแบบเกรียวกราวค่ะ
เยี่ยมยอดนะครับกองเชียร์เขาเข้มแข็งมากฮะ
ใช่แล้วค่ะ ชุดสีน้ำเงินชมพูนะคะ สวยสดงดงามมากค่ะ
นะฮะสีของเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรี
ค่ะ
ต่อด้วยโรงเรียนที่ 3 ครับ โรงเรียนรัชตะวิทยาคม
ค่ะ สีเทาชมพูนะคะ
และรัชตะมีดีกรีเป็นถึงแชมป์เก่าด้วยนะฮะ เพราะว่าจัดมา 3 ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ถูกต้องนะฮะ เพราะว่ามี
เคย
ถูกต้องเขาเคยได้แชมป์ด้วยนะฮะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ โรงเรียนต่อไปค่ะ คุณครูณัฐวุฒิ
โรงเรียนที่ 4 ครับ ได้แก่โรงเรียนเมืองปราณบุรี นะฮะ
ดำแดงนะคะ วันนี้ดูแบบชุดดุดันมากค่ะ
นะฮะตามมาติดๆครับด้วยโรงเรียนที่ 5 ครับ โรงเรียนหัวหินครับ
ค่ะ ฟ้าขาว around the world นะคะ
ครับ ที่เราอ่านเมื่อสักครู่นี้คือกรุ๊ป A ฮะ
ใช่ค่ะ
เรามาต่อด้วยกรุ๊ป B ฮะ โรงเรียนที่ 6 นะฮะ ได้แก่โรงเรียนทับสแกวิทยา
รู้สึกท่านผอ.ชลิกาจะแอบตบมือก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ
<laughs>
แอบมีใจนะคะ แอบมีใจ
ครับ ต่อด้วยโรงเรียนที่ 7 ครับ โรงเรียนกุยบุรีวิทยา
เสียงปรบมือต้อนรับค่ะ กุยบุรีวิทยานะคะ สีฟ้าแดงค่ะ
นะฮะและโรงเรียนที่ 8 เป็นใครไปไม่ได้ฮะ เจ้าภาพของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ โรงเรียน 300 ยอดวิทยาคม เดินเข้าสนามอย่างเท่ๆฮะน้ำเงินเหลืองของเรา
ค่ะ
ครับ ต่อด้วยโรงเรียนที่ 9 ครับ โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย
น้ำเงินขาวค่ะ น้ำเงินขาวนะคะ
และปิดท้ายได้ครับและปิดท้ายด้วยอย่างสง่างามครับ โรงเรียนรักวิทยา
หัวหินวิทยาลัยเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ดีกรีเรื่องฟุตบอลก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าฟุตบอล7สีเนี่ยโอ้โหเข้าไปเป็นรองแชมป์ลำดับ 4 มาแล้วนะคะ
ครับ เยี่ยมยอดมากต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันในปีนี้น่าจะมีความเข้มข้นอย่างแน่นอน
ค่ะ
ครับตอนนี้ทัพนักกีฬานะครับทั้ง 10 โรงเรียนครับได้กำลังเข้าสู่พื้นที่นะครับเพื่อร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชายรายการ NUSSPORT U18 ครั้งที่ 3 ครับ
ใช่แล้วค่ะและรายการนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ ผู้ที่มีอุปการะหลักของเรานั่นเองนะคะก็คือคุณณัฐภูมิสืบสมบัติค่ะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งผลิตเสื้อกีฬาดังนั้นวันนี้เราเห็นว่าเสื้อกีฬาสวยๆนะคะก็ได้มาจาก NUSSPORT นั่นเองค่ะ
ถูกต้องฮะในช่วงที่เรากำลังรอนักกีฬานะครับเข้าสู่พื้นที่ให้ครบทั้ง 10 โรงเรียน 10 ทีมการแข่งขันขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนเลยฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีผู้สนับสนุนเหล่านี้นะฮะกิจกรรมดีๆในวันนี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งมีทั้ง 16 สปอนเซอร์หรือ 16 ผู้สนับสนุนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
หน่วยงานแรกครับรายการแรกเป็นของเบนซ์การยางปราณบุรีครับ
เย่ขอบคุณค่ะ
ต่อด้วยนะฮะวิงครับจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาฟุตบอลครับประจวบเอาท์ดอร์ครับ
ค่ะ
H3 ครับกำนันอาร์มอัมไพฟาร์มลูกชาวเลอาหารทะเลแปรรูปสจสมหมายแดงโชติผู้ใหญ่เปียกอำนวยสุดกระแสฟ็อกซับมิเนชั่นอุดมเพชรช็อป 3N มิสเอสเคสโตนั่งย่างบุฟเฟ่ปลาน แพนไอตานิกและโชคสถาพรครับ
ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนค่ะและตอนนี้นักกีฬาของเราพร้อมอยู่กลางสนามเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยิ่งใหญ่ตระการตามากนะคะตอนนี้
ครับ
ที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดนะคะ10 ทีม 10 โรงเรียนด้วยกันค่ะ
ครับซึ่งการแข่งขันกีฬา NUSSPORT U18 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 นะครับขออนุญาตทบทวนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าครั้งแรกเนี่ยใครเป็นเจ้าภาพและใครได้รับรางวัลชนะเลิศบ้างนะครับ
ดีเลยค่ะ
ซึ่งครั้งแรกครับจัดขึ้นในปี 2567 ณ ค่ายธนรัตน์ซึ่งโรงเรียนที่เป็นเจ้าภาพได้แก่โรงเรียนรัชตวิทยาคม
ใช่ค่ะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ
ในปี ถูกต้องครับในปีนั้นทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมจากโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนหัวหิน
ค่ะ ค่ะ
ครับต่อมาครับปี 2568 ปีที่แล้วครับจัดขึ้นเป็นปีที่2นะฮะซึ่งเจ้าภาพได้แก่โรงเรียนเมืองปราณบุรีครับทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนรัชตวิทยาคมและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนกุยบุรีวิทยา
ค่ะ ค่ะ
และเดินทางมาถึงครั้งที่3ครับคือครั้งนี้300ยอดวิทยาคมเป็นเจ้าภาพ
ใช่แล้วค่ะ
แต่เรามาลุ้นกันว่า
ใคร
ถูกต้องทีมใดโรงเรียนใดนะครับ
จะ จะเป็นแชมป์นะคะในกีฬา NUSSPORT ครั้งที่3ครั้งนี้ค่ะ
ถูกต้องครับ และขณะนี้นะครับทุกท่านนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติและนักกีฬาทุกท่านพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียน รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย รายการ NUSSPORT U18 ครั้งที่ 3 ครับ ลำดับแรกครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณณัฐภูมิสืบสมบัติครับ ประธานการจัดการแข่งขัน เข้าประจำที่เพื่อกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน
ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับและขอเรียนเชิญครับท่านประธานในพิธีครับ คุณอำนวยสุดกระแสครับ รับฟังคำกล่าวรายงาน และกล่าวเปิดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชาย รายการ NUSSPORT U18 ครั้งที่ 3 ขอเรียนเชิญครับ ครับและขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทาง สถานที่ครับฝ่ายจัดการสถานที่ครับของโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมนะครับ ร่วมเป็นเกียรตินะครับ ในส่วนของพิธีเปิดขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผม ในนามกรรมการคณะกรรมการการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกิน 18 ปีชาย NUSSPORT U18 ครั้งที่ 3 ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลในวันนี้ ซึ่งได้กำหนดการจัดการแข่งขันปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมประสบการณ์ และทักษะการเล่นกีฬา การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ตลอดจนส่งเสริมสามัคคีในหมู่คณะ ความมีระเบียบวินัย ตลอดจนส่งเสริมประชาธิปไตย ต้านภัยยาเสพติด โดยการดำเนินกิจกรรมฟุตบอลของนักเรียน โรงเรียน ใช้หลักการมีส่วนร่วม มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย การแข่งขันกีฬาฟุตบอลในครั้งนี้ มีกำหนดการแข่งขันระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2569 นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือความอนุเคราะห์จากหน่วยงานห้างร้านผู้ปกครองนักเรียนให้การสนับสนุน ดังนี้ 1. ลูกชาวเล 2. กำนันอาร์มอัมไพฟาร์ม 3. ฟ็อกซับลิมิชัน 4. H3 5. ประจวบเอาท์ดอร์ 6. มิสเคสโต 3M 7. โชคสถาพร 8. เบนซ์การยาง 9. นั่งย่างบุฟเฟ่และสนามหญ้าเทียม 10 แพน 11 วิง 12 ผู้อำนวย ผู้ใหญ่อำนวยสุกกระแส 13 สสสังคมแดงโชต14 ไอตานิก 15 มูลนิธิ เมธีธรรมสถานอนุเคราะห์จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย 16 สถานีตำรวจภูธรสามร้อยยอด 17 ร้านNUSSPORT ปราณบุรีผู้สนับสนุนหลักในการจัดแข่งขันครั้งนี้ 18 นักเรียนคณะครูผู้ปกครองทุกโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือเข้าร่วมรายการในครั้งนี้กับผมขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวปราศรัยให้โอวาทแก่นักกีฬา และเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนอายุไม่เกิน 18 ปีชาย รายการNUSSPORT U18 ครั้งที่ 3 ต่อไปครับ
เรียนท่าน ประธานการจัดแข่งขัน คณะครูนะครับผอ.ทั้ง 10 โรงเรียนนะครับ และนักกีฬาแล้วก็ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ทุกท่านครับ ผมนายอำนวยสุกกระแสนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ อยู่ปรานบุรีนะครับ วันนี้ก็ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่าน นะครับ ในการจัดการแข่งขันได้ให้เกียรติผมได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ วัตถุประสงค์นะครับ คณะ การแข่งขันครั้งนี้ก็ได้กล่าวไว้แล้ว ส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะ บอกว่า สิ่งที่กำเนิดเกิดการแข่งขันครั้งนี้ก็คือการจังที่NUSSPORTนะครับ แล้วก็ผมแล้วก็ทีมงานครูพละนะครับ ที่ เป็น ผู้ที่อยากสนับสนุนเด็กๆนะครับ ให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาอย่างเป็นระบบ และก็ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ทำมาแล้วนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 3 สิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้ นักกีฬานะครับ ที่ มุ่งมั่นและมีความตั้งใจในการที่จะ เป็นนักกีฬาอย่างแท้จริงนะครับ นักกีฬาในอนาคตข้างหน้าสามารถเป็นอาชีพได้นะครับ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ และเป็น ที่รู้จักคนทั่วประเทศและทั่วโลกในอนาคตได้ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ สังคมเราณปัจจุบัน การกีฬาก็เป็นการเชื่อมโยง ให้ คนที่ไม่ได้รู้จักกันก็รู้จักกันนะครับ แล้วเรามีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ และรู้อภัย สิ่งนี้แหละจะเป็นสิ่งทำให้ เยาวชน ในอนาคตข้างหน้าจะเป็นเยาวชนที่ดี และสิ่งหนึ่งที่ ผู้จัดได้กล่าวไว้ว่า ยาเสพติดเป็นภัยมหันต์มาก ณวันนี้ ภัยสิ่งนี้แหละครับ จากข่าวนะครับลงมาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่หัวหินล่าสุดนี้ก็มีการตีเด็ก นะครับ เด็กซึ่งไปตีกับ ผู้ปกครองนะครับ ที่นอนหลับอยู่แล้วเสียชีวิตไป นั่นก็เกิดจากภัยยาเสพติดที่เป็นภัยที่ มหันต์มากนะครับ แล้วก็มีลูกเรียนอยู่ที่โรงเรียนซาเลเซียนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็ จากการที่ได้ ไปเป็นประธานจุดศพในวันนั้นรู้สึก ไม่ดีนะครับ ก็คือเสียใจ สิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นก็คือยาเสพติดมันจะมีอยู่3เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือความสุขในครอบครัวจะไม่มีถ้ามีผู้เสพ อันที่2เด็กนะครับเยาวชนเราไม่มีสมองในการเรียนหนังสือ อันที่3ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจะไม่มีนะครับ วันนี้ผมก็ เป็นอีกผู้หนึ่งนะครับ ที่จะมาร่วมนะครับกิจกรรมในครั้งนี้ ตลอดไปนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสอันเป็น สมควรแล้วนะครับผมก็ในนาม ประธานจัดการแข่งขันนะครับแล้วก็ผู้จัดได้ร่วมกันมาตลอดนั้นก็ขอขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ และขอให้การแข่งขันในครั้งนี้ สำเร็จไปรุ่ล่วงไปด้วยดีและมีความเรียบร้อยนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมก็ขอ การแข่งขันกีฬา ฟุตบอลนะครับ นักเรียนนะครับ7คนไม่เกิน18ปีณ NUSSPORT ครั้ง U18 นะครับครั้งที่3ณวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะและนี่ก็เปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขออนุญาตเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณท่านประธานในพิธีนะคะขอบคุณคุณ NUSSPORT ค่ะ และต่อจากนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราจะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเราจะ ร่วมถ่ายภาพกับท่านประธานสักหนึ่งภาพนะคะกับด้านหน้านักกีฬายังคงอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมูฟไปทางด้านนู้นนะคะเรียนเชิญค่ะ เราจะมีภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะทั้ง10ทีมแล้วก็รวมถึงท่านประธานในพิธีประธานจัดงานแล้วก็คณะครูนะคะจากโรงเรียนต่างๆขอเรียนเชิญท่านด้วยนะคะ คณะผู้จัดด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะทีมงานเรียนเชิญค่ะทีมงานนะคะ
ครับ และหลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววงโยธวาทิตของโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมนะครับจะนำนักกีฬานะครับทั้ง10โรงเรียนนะครับออกจากสนามนะครับเพื่อไปประจำเต็นท์ของนักกีฬานะครับเพื่อเราจะได้เริ่มทำการแข่งขันในคู่แรกนะครับซึ่งอย่างที่เราเรียนแจ้งทุกท่านนะครับว่าคู่แรกเนี่ยจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับในเวลา 10 นาฬิกาครับ นะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับซึ่งการแข่งขันคู่แรกจะต่อจากการแสดงพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวพอ นักกีฬาทั้ง10โรงเรียนเดินออกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการแสดงพิธีเปิดนะครับแล้วก็ต่อด้วยการแข่งขันคู่แรกในเวลา 10 นาฬิกาครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านประธานและคณะ ทำงานทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะเอาละค่ะตามที่บอกเลยนะคะเดี๋ยวเราจะ เคลื่อนขบวนออกจากสนามโดยวงโยธวาทิตโรงเรียน300ยอดวิทยาคมค่ะ
ตามลำดับนะครับตามลำดับเดี๋ยวจะมีนะฮะผู้กำกับนะฮะจะคอยให้สัญญาณนะครับว่าโรงเรียนใดนะครับที่จะออกโรงเรียนแรกนะครับ ครับโรงเรียนแรกครับโรงเรียนทับสแกวิทยาเชิญเลยครับ ถูกต้องครับเดินมาด้านหน้าก่อนเลยครับ ต่อด้วยโรงเรียนกุยบุรีวิทยาเชิญเลยครับ ครับตามด้วยโรงเรียน300ยอดวิทยาคมครับ ต่อด้วยโรงเรียนหัวหินวิทยาลัยครับ เชิญครับโรงเรียนรักวิทยาครับ ต่อจากรักวิทยาเป็นโรงเรียนหัวหินครับ ตามมาด้วยโรงเรียนเมืองปราณบุรีครับ โรงเรียนรัชตะวิทยาคมครับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีเรียนเชิญครับ และโรงเรียนวันทามาริอาเชิญครับ ช่วงนี้เราให้ทัพนักกีฬาของเรานะครับได้พักผ่อนสักครู่นึงครับเพราะว่า 10 นาฬิกาตรงครับจะเป็นการแข่งขันในคู่ที่1นะฮะ ฉะนั้นเราจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการแสดงพิธีเปิดครับ เดี๋ยวให้นักแสดงพิธีเปิดนะครับได้เตรียมตัวนะครับ
ค่ะ และชุดการแสดงเปิดในวันนี้นะคะ ชื่อว่า One Team One Dream รวมพลังลูกหนังสานฝันเดียวกัน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
The cup of life, this is the one. Now is the time, don't ever stop. Push it along, gotta be strong. Push it along, right to the top. The feeling in your soul is gonna take control. Nothing can hold you back if you really want it. I see it in your eyes, you want the cup of life. Now that the day is here, gotta go again. Do you really want it? Do you really want it? Here we go. Ale, ale, ale. Go, go, go. Ale, ale, ale. Tonight's the night. We're gonna celebrate the cup of life. Ale, ale, ale. The cup of life, it's do or die. It's here, it's now. Turn up the lights. Push it along, then let it roll. Push it along, go, go, go. And when you feel the heat, the world is at your feet. No one can hold you down if you really want it. Just steal your destiny right from the hands of fate. Reach for the cup of life, 'cause your name is on it. Do you really want it? Do you really want it? Here we go. Ale, ale, ale. Go, go, go. Ale, ale, ale. Tonight's the night.
Gonna celebrate the cup of life. Ale, ale, ale.
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจัดไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้นะบูมบูมบินขึ้นไปสูง ไปเลยไปให้สุด จะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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 ฟาดไปเลยค่ะแม่ เอาให้ราบไปเลยค่ะแม่ชัยชนะต้องมาแน่ๆมงต้องลงได้แล้วนะแม่ สู้เปล่า
เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะรัก
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจัดไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้นะบูมบูมบินขึ้นไปสูง ไปเลยไปให้สุด จะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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 บูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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 
ครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับการแสดงพิธีเปิดนะครับ One Team One Dream รวมพลังลูกหนังสานฝันเดียวกันครับ
ค่ะ แล้วมาภายใต้ธีมที่ชื่อว่า Where there is unity, there is always victory ค่ะ
เยี่ยมมากฮะ
ค่ะ
นะซึ่งนักแสดงนะครับเป็นนักแสดงจากเจ้าภาพนั่นเองครับโรงเรียน300ยอดวิทยาคมนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารของโรงเรียน300ยอดวิทยาคมนะครับ รวมถึงคุณครูผู้ฝึกซ้อมครับ
ค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับ ตั้งแต่วงโยธวาทิตของเรานะครับ คุณครูพลวัฒน์คุณครูติน คุณครูปณิธิคุณครูดาวรุ่งครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เดี๋ยวให้ทางฝ่ายบันทึกภาพของเรานะครับ ได้บันทึกภาพสักครู่หนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อการแสดงก็มีความหมายดีๆ มาก ๆ เลยครับ ก็คือ One Team One Dream รวมพลังลูกหนังสานฝันเดียวกันครับ
ค่ะ
นะฮะ ถ้าทุกท่านเนี่ยเดินเข้างานพวกท่านจะเห็น backdrop สำหรับถ่ายภาพนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งข้อความที่ปรากฏอยู่บน backdrop ถ่ายภาพก็ดีมากๆเลยนะครับเช่น
ใช่แล้วค่ะ
10 โรงเรียน 1 สนามความทรงจำเดียวกัน
มีความหมายนะคะอันนี้
นะครับ ถูกต้องครับ หรือว่าแข่งขันด้วยฝีเท้าจบเกมด้วยมิตรภาพ
มิตรภาพโอ้เป็นความหมายดีๆนะคะ ที่ทำให้เราเป็นหนึ่งอันเดียวกัน อันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าถ้วยแห่งความชนะเลิศแห่งชัยชนะเลิศ
ค่ะ
ปีนี้จะตกอยู่ที่ทีมจากโรงเรียนใดนะครับ
โรงเรียนใด ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันนะครับจะเริ่มจากคู่ที่1นะครับถึงคู่ที่ 8 ด้วยกันนะครับ
อืม
คู่ที่ 1 จะเริ่มในเวลา 10 นาฬิกาครับและคู่ที่ 8 จะเริ่มในเวลา 17 นาฬิกา
อืม
ต้องบอกว่า เย็นหน่อยแต่อยากให้ทุกท่านอยู่ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจทัพนักกีฬาของเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งในช่วงแรกขออนุญาตนำเสนอคู่ที่ 1 ถึงคู่ที่ 3 ก่อนแล้วกันว่าแข่งขันเวลาเท่าไหร่บ้าง และแต่ละคู่พบกับโรงเรียนอะไรบ้างนะครับ โดยคู่ที่
ค่ะ
1 ครับ 10 นาฬิกาครับเป็นการแข่งขันระหว่างโรงเรียน
เตรียมปราณนะคะและ